สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้ามาเจอกับตาหนูและยายหนู generation ที่ 7 สีชมพูของ Not So Berry นะคะ บอกเลยว่าวุ่นวายไม่ไหววุ่นวายไม่รู้จะต้องวุ่นวายเท่าไหร่ เอาอาหารออกมาให้ baby แล้วเรามีการเข้าไปอัปเกรดบ้านเล็กๆ น้อยๆนะคะ ก็คือมีการเติมตู้เย็นไว้ตรงนี้เพื่อที่จะสะดวกกับคนบ้านนี้เขานะคะ ซื้อเครื่องมือทำมาหากินให้กับคนบ้านนี้บราวนี่เธอว่างเหรอเธอมานี่เธอมาขอหวยจากฝุ่นหน่อยได้ไหมคือเล่นซิม7ตัวคุณผู้ชมตอนเนี้ยเคอร์บี้ยังนอนอยู่เดี๋ยวนะ เราลูกสาวของดิฉันก็คือ Sunrise เราไปโหลด CC นะคะ ที่เป็นสีพีชมาเนอะเป็น recolor นะ เราก็ไม่รู้จริง ๆ เราก็งงมากว่า เฮ้ย recolor คือยังไงคือเพิ่มสีให้กับสีผมของเราหรืออะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่พอลงปุ๊บนะ ในแพ็คของ High School Year สีผมอ่ะก็จะมีแบบว่าเยอะสุบๆไปเลยนะคะ คุณผู้ชมบอกเลยว่าเลิศเลิศที่สุดทีนี้น้องหนูน้องหนูมา stack ก่อนลูกเดอะ mheemeesim จะช่วยเลี้ยงเด็กให้บ้านนี้บราวนี่ฉันบอกให้นายเดี๋ยวนะแล้วนี่ก็คือลูกค้าโยคะ มีคนเดียวที่มาเรียนทำไมเป็นแบบนี้คิตตี้ทำไมเป็นแบบนี้ลูกเออแล้วก็จะให้ดูเรื่องหนังสือของเคอร์บี้ด้วยนะคะว่ามีรายได้เข้ามาเป็นกอบเป็นกำทุกวันเลย ส่วนบราวนี่นายมาขอหวยจากฝุ่นได้ไหมเผื่อว่าเราจะแจ็คพอตแล้วก็ได้บ้านตัวเต็มวิธีหาเงินใน The Sims 4มีเยอะมากเลย ได้โปรดอย่ามาหยาม mheemeesim ในการเรื่องหาเงินเนี่ยบอกเลยว่าชิลมันมีฝุ่นตัวนี้อยู่ตรงนึงแล้วก็ด้านบนบ้านเนี่ยมีอีกตัวหนึ่งนะ เดี๋ยวให้เขามา feed dust ก่อน ลูกสาวดิฉันหิวนี่ว่าเออลูกสาวดิฉันหิวเดี๋ยวนะ จะต้องหาของกินให้น้อง Sunrise ก่อนเราจะ open เปิดตู้เย็นขึ้นมานะคะแล้วก็ไข่ตะกะตะกามกัน <laughs> ซาเวจนายอยากตะกะเหรอได้ได้ได้ซันไลซ์อุ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะอ๋อเจอ trait ใหม่อุ้ยตกใจภาพตัดอย่างงี้แล้วคือเพิ่งอัดไอ้นี่เสร็จไงคุณผู้ชมไม่ใช่ตำราตุยอะไรวะชิมิประตูผี <laughs> ก็เลยบอกเลยว่าหล่อนนะคะ หล่อนแบบว่าการภาพตัดอะไรอย่างงี้เอาเราเค้กชาเขียวแล้วหายไปไหนวะเนี่ยซันไลซ์ซันไลซ์กินเค้กก่อนว้ายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดเลยนะ ฉันเห็นนะหยุดนะมาหยิบดอกไม้ชาวบ้านเขาคุณกะหล่ำปีในตลาดอยากจะไล่กลับบ้านไปเลยเคอร์บี้หนูต้องตื่นลูกแล้วหนูอะมา harvest all ก่อนเก็บของเข้ากระเป๋าก่อนผู้หญิงคนนี้ไว้ใจไม่ได้จริงๆ อย่ามาเอาสวนของผมไปนะคะ ผมปลูกแทบตาย ผมหาเงินแทบตาย คุณมาอย่างนี้ Miss Work no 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 ไม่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 ไปทำงานซะซาเวชนายต้องเดินออกมาไปทำงานซาเวชนายอยู่ไหนวะเนี่ยมันอยู่ไหนวะเอ้าก็ทำก็เดินไปทำงานเออเดินไปทำงานคุณผู้ชมทำไมเราให้ซิมไปทำงานไม่ได้อะซาเวชซาเวชเดี๋ยวก่อน reset object debug ไปทำงานได้ไหมโอเค ได้แล้วเป็น bug นะคะ เราบอกเลยว่าตั้งแต่มีแพ็คใหม่มา bug เยอะแบบเยอะมากๆเลยคิตตี้หนูไปนอนได้ไงอะลูกมาทำความสะอาดก่อนซันไลท์ก็คือพูดคุยกับคนแปลกหน้าละหนึ่งแล้วก็ง่วงด้วยน้องซันไลท์มา play inside หน่อยลูกมาเล่นนะลูกนี่เล่นกับญาติหนูเดินมาแชมเปญโอ้โหสภาพแชมเปญ <laughs> นอนบ้านนี้ได้นะลูกเออเขาไปเล่นด้วยกันลูกเคอร์บี้มาขายของในกระเป๋าก่อนเลย เราจะขายดอกไม้ทั้งหมดเลยนะคะ เก็บ flutter berry ไว้ได้มาอีก 1,000 ค่ะ แล้วก็คือคนเยอะแยะไปหมดเดี๋ยวเคอร์บี้เนี่ยจะต้องมาเสิร์ฟข้าวเย็นให้กับบ้านเราหน่อยนะ เออทำก๊อกน้ำพังอีก replace ไปเลยไม่ว่างจะทำอะไรแล้วมาทำกับข้าวหน่อยทำเป็นเมนูปลาแล้วก็เดี๋ยวเคอร์บี้เขามีเลเวลการทำอาหารถึงเลเวล10 แล้วเหรอ ไม่ได้เล่นนานเลือก gardening 10 cooking 10 โอ้โห เลเวลเต็มอย่างเยอะ เดี๋ยวเราจะให้เคอร์บี้เขาไปลงที่ Waterside Warble นะคะ เพราะว่าเราเนี่ยอยากจะพาเคอร์บี้เขามางาน Spice Market เพราะว่าที่งานนี้เราก็จะสามารถหาเงินได้เพิ่มเติมอีกตอนนี้เงินสำคัญมากๆเลยสำหรับบ้านของเรา เพราะว่าบ้านของเราจะได้มีบ้านดีๆอยู่อาศัย นี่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 มันจะมีดงผลหมากรากไม้ตรงนี้ให้เคอร์บี้เนี่ยเขามา harvest all เลยนะคะเขาเป็นอะไรอ่ะเขาเครียดอะไรอ่ะจาก midlife crisis เดี๋ยวนะ แกมี midlife crisis เหรอ Put money into a vault เคอร์บี้อยากจะมีตู้เซฟเก็บเงิน แต่เคอร์บี้ยังไม่มีเงินซื้อบ้านเลย Go to work focus ไม่มีงานทำเราจะ โอ้ว้าว purchase three expensive paintings อันเนี้ยน่าสนใจอยู่ซื้อรูปมาประดับบ้านที่แพงๆได้ แล้วก็จะต้อง hire professional service คืออะไรก็ไม่รู้นะคะ ไม่เป็นไรแต่เดี๋ยวพอเราทำไปอย่างหนึ่งมันก็จะเปลี่ยนอันอื่นมาให้เราทำเนาะแล้วทำไมตั้งแต่เราเล่นมาเนี่ยนะ ตั้งแต่มันอัปเดตเนี่ยนะ คือไม่มีโปสเตอร์ให้เราเก็บเลย แล้วก็อัฐิ2อันด้านหน้าล็อตตรงเนี้ยไม่ใช่ของใจแอนนะคะ เราบอกไปในคลิปที่แล้วชัดเจนนะ เพราะฉะนั้นได้โปรดดู <laughs> ดูให้ครบหน่อย เพราะว่าพูดไปแล้วอะพูดไปก่อนที่จะบอกว่าหาไม่เจอเลยอะพวกเราดูคูณ2กันนะเด้เนี่ยแหละข้อเสียของจุดที่ดูคูณ2ก็จะงงว่าmheemeeeพูดไปหรือยังนะ ไม่มีอะไรให้เก็บแล้วกลับบ้านดีกว่า ขอตัดภาพมาเช้าวันใหม่เลยนะคะ เพราะว่าวุ่นวายมากเคอร์บี้หนูมาขายทั้งสวนเลย คุณผู้ชมเราเลี้ยงซิมสุดๆ นี่ไม่ยอมล้างอ่างตรงนี้ไปล้างอ่างข้างบนมานี่มาทำสวนเคอร์บี้ตั้งกล้องอะไรนะ ไม่เคยได้ดั่งใจเลยละคิตตี้ขอโทษนะตู้เย็นมันลิงก์กันก็ไม่เปิดตู้เย็นบ้านนู้นมาเปิดบ้านนี้เคอร์บี้เราจะต้องมาเช็คเมลหน่อยเพราะว่าเหมือนมีเมลอะไรส่งมาให้เราเลย ไปซิไปลองเช็คดูว่ามีอะไรส่งมานะคะ อาจจะเป็นของขวัญวันเกิดเด็ก ๆ ก็ได้นี่ใช่จริง ๆ ด้วย อุ๊ยมีโปสการ์ดที่ส่งเกินมาเหรอ หรือว่าเรายังไม่ได้เอาไปแปะในคอลเลกชันโปสการ์ดของเคอร์บี้เขานะ Dragon Valley เนี่ย อุ๊ย แปะไปแล้วนะคะ แปลว่าซ้ำอันนี้ก็ขายได้อะสิเลิศเราคิดว่าเราจะไม่ทำ rare นะ เราไม่ไหวจริงๆ อันนี้จะเป็น My Pen Pal อุ๊ย ได้ประกาศนียบัตรด้วยค่ะคุณผู้ชม ต่อไปก็จะขายของทุกสิ่งทุกอย่างในกระเป๋าออกเลย รวมทั้งของเล่นเด็ก ๆ ด้วยเคอร์บี้หนูจะต้องกินผลไม้อันนี้นะลูกเดี๋ยวเราจะต้องขึ้นไปเขียนหนังสือหวานแหววเนี่ยพอกินปุ๊บหวานแหววปั๊บโอ้โหคุ้มค่าจริง ๆ ที่ปลูกmheemeesim เคอร์บี้หนูมานั่งนี่ลูกและชื่อหนังสือที่เคอร์บี้จะเขียนเล่มต่อไปได้แก่ชื่อ That Moon You Saw ฟังแล้วมันดูโรแมนติกมากอะเขาแปลมาให้ด้วยนะ แปลว่าดวงจันทร์ดวงนั้นที่เธอมองเห็นจากคุณไอรูคาซาโนขอบคุณมากเลยนะคะ ที่เสนอกันเข้ามา น่าจะเป็นคุณไคลี่แหละถ้าmheemeeeจำไม่ผิดเคอร์บี้หนูต้องเขียนไปลูกในส่วนของคิตตี้คิตตี้มาเลี้ยงหลานละหนึ่งเออลูกตัวเองไม่เลี้ยงคิตตี้หนูมา clean up ทุกสิ่งทุกอย่างเลย ส่วนคนนี้โอ้ย <laughs> คนนี้คือใครวะเนี่ยบราวนี่บราวนี่จะต้อง acquire comedy skill ด้วยแปลว่าได้ฤกษ์แล้วค่ะที่เราจะซื้อไมโครโฟนนะคะ เราจะเอามาตั้งไว้ให้เขาณตรงนี้ แล้วเขาจะได้มา tell joke ได้ตรงนี้เลยฝึกการเล่าเรื่องตลกนะคะ ส่วนของผู้ชายคนนี้เราเนี่ยนะก็สั่งให้เขาไป study opponents แล้วแต่เขาก็ไม่ไปทำไอซิมบ้านเรามันก็เยอะด้วยสิ ทีเนี้ยก็วาวุ่นเลยงั้นแกไปวิ่งแบบเออแกไป work out ไปในส่วนคิตตี้นะคะ เดี๋ยวเราจะให้คิตตี้เนี่ยโทรชวนลูกค้ารายใหญ่ ชวนคุณ CK Perfume มาด้วยก็ดีนะ เพราะว่าเขาเป็นพ่อของหลัวเรา เราก็จะได้ชวนลูกค้ามาทั้ง 4 คนนะคะ มาออกกำลังกายที่บ้านกันค่ะ ใครเอาข้าวมากินแล้วไม่เก็บกันเนี่ย หลังจากที่เราชวนลูกค้ารายใหญ่มาแล้วคิตตี้หนูเริ่มเลยลูก teach yoga class นะคะ private เอ้าทำไมมากันแค่เนี้ยชวนไปตั้งหลายคนน่ะ เริ่มทยอยมากันแล้วค่ะจ้าเวชนายไปทำงานหรือเปล่า go to work โอเค เยี่ยมยอดเลยคิตตี้หนูต้องช่วยหาเงินด้วยลูก ทุกคนน่าจะเริ่มมากันแล้ว มา 3 คน อุ้ยนี่มีคุณกระหล่ำปีอีกคนนึง มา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 ออกกำลังกายกันให้หมดเลยค่ะ เรียนเชิญค่ะ เชิญที่เสื่อด้วยนะคะ คลาสโอยไปไหนกันหมดคะเนี่ยทำไมเขาชอบมายืนแล้วเขาก็เดินหนีไปอะเพราะอะไรอะคุณผู้ชมเราก็แค่อยากจะหาเงิน <laughs> เนี่ยเขาเดินหนีไปกันหมดเลยคิตตี้ทำไมไม่มีใครเรียนโยคะกันหนูเลยลูกแม่เคอร์บี้นายเขียนหนังสือเสร็จแล้วเหรอ Seriously เขียนเร็วจัด That Moon ยูซอตีพิมพ์ได้เลยมานี่มา publish เลยแล้วก็ขาดค่าความสนุกใช่ไหมมานี่มาวิธีทางลัดวูฮู้กับบราวนี่นะคะ ลูกสาวเราอยู่ที่ใด ลูกสาวเราอยู่ไหนวะอยู่ไหนอ๋อกำลังขึ้นบันได <laughs> ฉันงงมากเอ้าไม่ใช่ขึ้นกำลังลงบันไดขึ้นมาลูกขึ้นมาขึ้นมาเล่นตรงนี้ก่อน นั่นแหละสไลด์เล่นไปนะลูก คุณพ่อเขากำลังทำธุระกันอยู่แล้วหนูก็ไป play inside แล้วก็ sleep ลงไปในนั้นเลยนะลูกนะเคอร์บี้สนุกสุดๆแล้วใช่ปะสนุกสุดๆ แล้วก็ตัวเน่าสุดๆไปเลยนะคะ ช่วยไปอาบน้ำอีกสักทีอยากได้อีกเล่มนึงว่ะเคอร์บี้อ่ะอาบน้ำเสร็จแล้วกินผลไม้ flutter berry นะคะผลไม้ได้ที่ได้ค่า mood อารมณ์โรแมนติกแบบ instantly เลยกินเข้าไปจะเดินไปกินที่ไหนของเขาเนี่ยจะต้องมานั่งกินบนเตียงเหรอ โอ้โหทำไมตาหนูเรา <laughs> ลีอุ้ยแล้วทำไมแขนเป็นอย่างนั้นนะเกอร์บี้อุ้ยดูท่ากินลีลาจะจัดเลย กินเสร็จแล้ว flirty แล้วมานี่ write a genre book เขียนหนังสือ romance บราวนี่ไปทำงานเหรอโชคดีนะมานี่ตาหนูเนี่ยเราเขียนหนังสือไม่ได้ต้องกดนั่งก่อนนะคะคุณผู้ชม ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเหมือนกันว่าเขียนไม่ได้ต้องให้ซิมมานั่งก่อนแล้วก็ romance เขียนค่ะ นี่นี่นี่ชอบชื่อนี้มากเลยนะคะ My internet is 4G but my heart is for you จากของคุณออมเนียลนะคะอุ้ยขอบคุณที่เสนอกันมานะคะ ชอบมันก็ต้องมีชื่อสวยๆบ้าง ปั่นๆบ้าง อุ้ยเคอร์บี้เขียนหนังสือเร็วมากตาหนูในวันเดียวเขียนได้2เล่มเลยเหรอ โอ้โห เอาสิ aspiration เราเหลือแค่ publish 10 books นะคะ ก็จะจบไปได้ด้วยดีแต่เขาง่วงมากเลยอะไป publish ก่อนลูก เด็กก็คือเดินกันให้ว่อนเข้าบ้านนู้นออกบ้านนี่ <laughs> ตัดได้ดูไหมดันแล้วอะ publish เหลืออีก 2 เล่ม aspiration นี้เราก็ยังไม่เสร็จใช่ปะมันยังไม่ขั้นสุดท้าย <gasps> ยังไม่เสร็จ <laughs> เราควรจะต้องรีบกันมากๆแล้วนะคะ สิ่งที่เราจะทำต่อไปนี้นะคะ คือเราจะต้องการอัปเกรดเตียงให้กับ 2 คนนี้ได้แล้วไม่งั้นนอนกันไม่เต็มสักทีอ่ะให้เตียงตัวที่อยากจะให้มาตั้งแต่เริ่มแล้วเลยนะอ่ะนอนลงไปอีกทีนึงครับ เดี๋ยวนะคิตตี้บอกว่าตอนนี้เจอกับ midlife crisis ใช่ปะและชีอยากจะเย็บผ้า โอ้ว้าว โอ้ว้าว <laughs> คิตตี้บอกว่าอยากจะเย็บผ้ามากๆเลย midlife crisis อยู่ตรงไหนวะ need for 3 hour เออได้ ถ้าการสอนโยคะ มันไม่ใช่ทางของหนูในช่วงที่มี midlife crisis งั้นหนู มาเย็บปักถักร้อยเคอร์บี้ตื่นแล้วเหรอครับเคอร์บี้กินข้าวโททางเอ้ยหยิบมากินข้าวกับฝาแฝดแล้วฝาแฝดก็คือเดินไปนั่งเย็บผ้าที่อื่นเคอร์บี้สิ่งที่เคอร์บี้จะต้องทำนะมาเก็บของทุกอย่างในสวนของเราถ้าเก็บทุกอย่างเสร็จแล้วเคอร์บี้ขึ้นมาที่นี่ครับสิ่งที่เคอร์บี้จะต้องทำคือวันนี้ขอ aspiration อะให้มันผ่านไปอีกขั้นหนึ่งอะจะดีใจมากเลยขึ้นมากิน flutter berry แล้วก็ส่วน mheemeesim เนี่ยจะขายออกไปนะคะดอกไม้อีก 1,300ตาหนูจะต้องไปกิน flutter berry บนเตียงนอนด้วยเหรอลูกเพราะอะไรทำไมไม่เข้าใจเป็นอย่างนี้เคอร์บี้มานั่งนะแล้วเคอร์บี้จะต้องมาเขียนชื่อหนังสือต่อนะชื่อหนังสือที่จะเขียนเป็นนิยาย romance นะคะและชื่อหนังสือถ้าใครอยากจะเสนอกันได้เรื่อยๆเลยนะคะใน episode ที่ 5 ของ Not So Berry เพราะว่าเวลาเราเข้ามาดูเนี่ยสมมุติว่าเราเล่นไปเกมเคลอัดอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้เปิดเข้าไปดูที่เดียวเลยนะหนังสือนี้เขียนให้สาดีกว่าค่ะ Brownie Chewy Lovely จากของคุณ Blue Dolphin ขอบคุณที่เสนอกันจริงๆนะคะไม่งั้นmheemeesim คิดกันโอกเลยอะกว่าจะไปได้แล้วมันต้องเขียนเป็น10 10เล่มเลยกว่าปณิธานมันจะสำเร็จให้คิตตี้เอ้ยให้เคอร์บี้ทำไปคิตตี้ถูเศร้าอะไรลูกก็หนูอยากเย็บผ้าmheemeesim ก็หาให้เย็บแล้วไงลูกแล้วทำไมหนูไม่เย็บล่ะลูก knit resume knit project อะไหนหนูจะไปเย็บที่ไหนลูกเอางี้คิตตี้มานั่งตรงนี้ดีไหมนั่งตรงนี้ knit นะคะแล้วก็ resume knitting ลองดูซิว่าทำได้หรือเปล่านั่งแล้วก็เย็บเอาขึ้นมาเย็บนั่งเย็บตรงนี้ได้เย็บไปบราวนี่ตื่นแล้วตื่นมาทำไมตื่นมาหิวข้าวแล้วทำไมไม่กินตรงนี้ล่ะ get leftover ตรงนี้สิ Sunrise หนูไปไหนลูกอุ๊ยลืมซื้อโถฉี่เด็กฉี่มันไปในห้องนอนเนี่ยแหละลูก1อันบ้านนี้ใช่ไหมแล้วก็บ้านนี้อีก1อันอ่ะมาฉี่กันตรงนี้เราให้ไปทั้งหมด3อันเลยคนต่อคนเลยนะคะ1อันต่อ1คนนะคะจะได้สะอาดไม่สั่งสมเชื้อโรคหนูลูกหนูขึ้นมานะแล้วเดี๋ยวหนูอ่ะให้ใครมาสอน potty help ให้บราวนี่มาสอนก็ได้ซาเวจนายนอนอยู่เหรออุ้ยสภาพการในดีมากเลยอะอยากจะมาดูแลลูกลูกคนนี้ต้องการ attention แต่ก็ง่วงคนนี้ก็โอ้ลูกก็ไม่ต้องการดูแลซาเวจหน้าที่การงานนาย study opponents โอ้คอมไม่ว่างอีกคิตตี้มีความสุขยังลูกชีวิตมีความสุขยังซันไลท์หนูลงมาทำไมอะลูกอะลงมาคุยกับคุณน้าหน่อย blow a kiss ส่งจุ๊บให้คุณน้าหน่อยอะคุยกับคุณน้าร้องเพลงให้คุณน้าฟังเอ้าอมลูกไปไหน <laughs> ก็จะให้ร้องเพลงให้คุณน้าฟังไม่ต้องอุ้มไปฉี่ซาเวจไม่ใช่ซาเวจบาวนี่ไปฉี่แล้วไปอาบน้ำสิเว้ยสั่งอยู่ในหัวคิตตี้หนูเย็บเสร็จแล้วเหรอลูก seriously อุ้ยเย็บเสร็จแล้วจริงๆด้วยเย็บต่อเลยใครมาโทรมาฉันไม่รับทั้งนั้นเลยฉันไม่ว่างเย็บถุงเท้าหน่อยเป็นไงนี่หาถุงเท้าสีออกพีชพีชนะคะให้คิตตี้เขาเย็บให้อะ pink raccoon ไปแล้วกันอ่านชื่อถูกหรือเปล่าไม่รู้อ่ะนี่มาคุยกับคิตตี้มาบับเบิลส์มาคุยกัน sing a song ลูก sing a song หน่อยแล้วเคอร์บี้เขียนเสร็จอีกแล้วเหรอ seriously เฮ้ยเขียนเร็วจะจัดเลยอะแป๊บเดียวเท่านั้นเลยไป publish เลยนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะรุยกันต่อรุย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 อุ้ยได้เป็น celebrity level silver แล้วนะคะ ต่อไปเหลือหนังสืออีกเล่มเดียวเคอร์บี้เคอร์บี้เป็นยังไงบ้างอะสภาพการโอ้โหบราวนี่จ้ะบราวนี่ต้องมาช่วยเคอร์บี้แล้วล่ะจ้ะมาวูฮูกันสักตั้งหนึ่งไหมจ๊ะเคอร์บี้กำลัง flirty เลยมาขึ้นมาต้องเขียนอีกครับ เราจะไม่หยุดหย่อนวันนี้เราจะต้องทำ aspiration ให้มันก้าวหน้าได้แล้ว ลูกเราก็ใกล้จะโตกันไปทุกที ชื่อหนังสือเล่มนี้นะคะ จากของคุณ Nobody Knows นะคะ Fifty Shades of Pink ขอบคุณที่เสนอกันมาก ๆ เลยนะ เขียนไปเลยลูกคนดูเขาอุตส่าห์เสนอให้เรา คนนี้คนนี้หยิบสี่หยิบสี่มองเห็นไหมจ๊ะ นอนลงไปจ้ะ Sunrise Sunrise เธอทำอะไร เธอหิวเหรอ น้องต้องกินก่อนนี่น้องมากินอาหารก่อนไม่ไปหาคุณพ่อน้องมากินลูกบอกเลยว่าแทบไม่ได้เลี้ยงเด็กเลยนะคะ แล้วก็นี่เราช่วยเขาเล่นแบบว่าสุดๆเลยนะ เราแทบไม่ค่อยได้ช่วยซิมเล่นคุณผู้ชมก็เห็นพวกอาหารแพมเพิร์สอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยแต่ว่ากับรุ่นนี้เราช่วยเขาเล่นตลอดเลยนะคะ ยังไม่ทันเลยซาเวจกลับบ้านมาแล้วได้โปรโมทโอ้ขอบคุณสวรรค์ไปขึ้นไปอาบน้ำเลยไม่สนุกหรอ ชีวิตมันไม่สนุกหรอ take bubble bath ไปคิตตี้หนูเต้นเต้นทำไมล่ะลูก หนู list on Plopsy ดีไหมเออของพวกเนี้ย list on Plopsy ไปนั่นแหละชีวิตหนูอยากจะทำอะไรอีก อยากจะมองรูปตัวตลกแสนเศร้า practice acting 3 ครั้งอันนี้ได้อยู่อะ practice acting ปิดเพลงให้ด้วยก็ร้อง ตัวเล็กตัวเล็ก Sunrise ลูก Sunrise หนูต้องไป sunset แล้วนะ <laughs> ตะวันต้องตกดินแล้วนะลูก เดี๋ยว mheemeee จะให้ทำไมเขาไม่ได้อะต้องอุ๊ย ยังไม่มี skill thinking อีกเหรอ เดี๋ยวนะไม่ได้ดู skill เด็กเลยว่ะ movement 3 communication 3 thinking ยังหนึ่งอยู่เลย imagination นี่พุ่งปรี๊ดแล้ว และน้องเหลืออีกกี่วันนะอีก 4 วันจะเกิด เรียงยังไงให้ทันเนี่ยคอบี้ไปหัวฟุบเหรอลูกคอบี้เขียนหนังสือเสร็จยังวะอุ้ยเขียนเสร็จพอดีแล้วหัวจุ่มพื้นพอดีเลย อ่ะ มา sell to publisher ต่อนะคะ Fifty Shades of Pink น้องเขียนเร็วมากจริงนะ ตอนนี้ตี 1แล้วอะเราแทบไม่ได้ดูแลอะไรซิมเลย เราดูแลไม่ทันจริงๆเลยซาเวจไปอาบไม่ใช่ซาเวจบราวนี่ไปฉี่ไปอาบน้ำไปกินข้าวแล้วเดี๋ยวค่อยนอน โอ้ milestone complete ต่อไปนะคะ complete 3 bestseller <gasps> อันเนี้ยคือยากจริง complete 3 bestseller เนี่ยเดี๋ยวค่อยทำนะคะ ขึ้นไปนอนก่อน อุ้ยขายออกแล้วเหรอคิตตี้ นี่อันนี้ขายออกได้ 58 เหรียญ อุ้ยหรือว่านี่คือทางของคิตตี้นะ คิตตี้ไม่ต้องมาต่อว่าชีวิตที่มันน่าแสนเศร้าอย่างนี้เลย เธอแค่มี midlife crisis นี่ไป ship ค่ะ โอ้โห บ้านนี้ขายของออนไลน์กันสุดฤทธิ์เลย นั่นแหละ ship ไปแล้วหนึ่งแล้วสภาพการเป็นไง ไปนอนต่อให้เสร็จเลยนะคะ เราจะได้มีซิมที่หลอดเขียวๆเล่นกันบ้าง โอ้ย เด็กสองคนนี่เขาหิวหรือเปล่าเขาลงบ้านมาพร้อมกันเลย เราจะเอาไว้ตรงไหนให้ตรงกลางดีอะให้อาหารเด็กยังไงให้มัน <laughs> ให้มาตรงกลางวางไว้ที่พื้นนะคะ นี่มา grab a serving คนนี้ก็มา grab a serving หิวป่ะลูก เอ้าคนนี้ไม่หิว ไม่เป็นไรเอามากินด้วยกันเด็กๆ ลงมากินด้วยกันลูก คุณผู้ชมบ้านใหญ่จนเด็กแบบว่า เดินอย่างเก่าแล้วอะดูดิ ดูสไลด์เดินดิ เออ ดูเดิน ดูเดิน ดูท่าเดิน เออเขายังเก่าเลย <laughs> หรือเวลสูงจัดนั่งกินด้วยกันแล้วอุ้ยน่ารักจานหมดพอดีไหนมานั่งกินด้วยกันสิลูกโอ้ยเป็นภาพน่ารักมากเลยเป็นพี่น้องนะคะเขาเรียกว่าอะไรนะลูกพี่ลูกน้องใช่ไหม Sunrise กับ Punch โอ้ยน่ารักในส่วนของครอบครัวที่เป็นลูกหลานคิตตี้นะ Punch กับแชมเปญเนี่ยเราจะให้ผมเป็นสีเหลืองไปเลยนะคะเพราะว่าไม่รู้ว่าโตไปบางคนอาจจะผมเปลี่ยนเป็นสีชมพูก็ได้เนอะเหมือนลูกของชาวเดอร์ใช่ปะแต่ทีนี้ก็อยากจะให้เขาคงแบบว่าสีผมพ่อเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แต่งตัวให้เป็นสีชมพูเอาเคอร์บี้ตื่นมาเองแล้วจะไปหาหลานทำไมอะเคอร์บี้มาอาบน้ำก่อนครับอาบน้ำเสร็จแล้วใช่ปะเคอร์บี้มาเข้าห้องน้ำด้วยเลยทำไมสภาพการมันเน่าขนาดเนี้ยแล้วค่าโซเชียลก็คือขาดสุดๆไปเลยอะบราวนี่แฟนค่าโซเชียลไม่มีเลยแต่เราค่าโซเชียลเต็มเลยมาวูฮู้กันสักตั้งมาเคอร์บี้สักตั้งหนึ่งตอนตื่นยอดเยี่ยมกระเทียมเจียววันนี้ไม่มีอะไรเติบโตเลย tend garden เราจะต้องทำอะไรบ้างอะโอ้ยใครก็โทรมาชวนให้ร่วมงานเยอะจังเลยไม่ร่วมงานเคอร์บี้หนูทำอะไรวันนี้บอกว่าให้มา tend garden ไม่ต้องเก็บบ้านลูกคนมีอย่างเยอะเลยให้เขาช่วยกันเก็บเคอร์บี้มาทำตัวเองให้ดีๆนั่นแหละ tend garden รดน้ำไปโอ้ยได้เงินเข้ามาอีกแล้วได้มาเท่าไหร่ไม่รู้นะคะแต่ว่าค่าหนังสือที่เรา publish ไปนี่เล่มละ400 300 400 300ทั้งนั้นเลยอะหนทางสู่ความร่ำรวยของจริงบิลอีก 3,700 ไม่รวยละต้องไปจ่ายบิลอะบราวนี่ช่วยไปจ่ายบิลหน่อยสวยสวยอะไรล่ะเคอร์บี้ครับเคอร์บี้กิน flutter berry สักลูกหนึ่งวันนี้ขอหนังสืออีกเล่มหนึ่งนะเคอร์บี้นะสู้ๆนะเราจะต้อง complete 3 bestseller ด้วยนะคุณผู้ชมและน้องเนี่ยจะต้องมาทางการเขียนนิยาย romance เพราะฉะนั้นmheemeesim จะไม่ให้เขาไปเขียนทางอื่นเลยเขียนแต่ romance อย่างเดียวเลยนี่นี่นี่หนังสือเล่มนี้จะชื่อ Behind the Paintings นะคะจากของคุณที่เสนอมาคือ B_PHT เขาบอกว่าเป็นชื่อแปลของหนังสือข้างหลังภาพค่ะ <laughs> เผื่อจะขายดีค่ะเล่มนี้สู้ๆเคอร์บี้คิตตี้หนูทำความสะอาดบ้านให้หน่อยสิลูกแล้วเดี๋ยวอันนี้mheemeesim ล้างให้ได้ไม่เป็นไรลูกๆหลานๆของเราก็คือยัวเยียกันไปหมดเลยคนนี้ออกมาเล่นด้านนอกจะดีนะไป join playing dolls ส่วนคนนี้ง่วงมากไม่ไหวแล้วบราวนี่ทำอะไรอยู่เก็บบ้านอยู่ซาเวชอาบน้ำให้หลานหน่อยgive bubble bath นี่ซาเวชมาอาบน้ำให้หลานหน่อยแล้วเอาจะไปนอนยังไม่นอนลูกขอลุงอาบน้ำให้ก่อนซาเวชแกจะเดินไปไหน เขาได้อุ้มหลานมาไหมหลานไม่ยอมให้อุ้มนะคะเพราะว่าหลานง่วงจะจัดเลยจะไปทำอะไรก็ไปซันไลซ์ไม่อยากจะดูแลละหน่อย <laughs> อ่ะทางนี้นะคะเขยเบอร์รี่กับหลานเบอร์รี่ทำอะไรกันอยู่อะลูกหนูคุยอะไรกันอุ๊ยน่ารักมากอะคุณผู้ชมดูดิ น่ารักเหมือนพ่อเป๊ะๆ <laughs> ชอบดูอะไรอย่างนี้มากเลยอะบาวนี่ก็นั่งคุยด้วยมันเป็นภาพครอบครัวที่แบบเราฟินมากจริงๆกับรุ่นนี้นะคะแต่ลูกหิวแล้วปล่อยผมลงอุ๊ยเขาอยากเลี้ยงหมาเหรอเดี๋ยวนะวักกะวักกะเอเอเอซามินามิ <laughs> พูดไม่รู้เรื่องแล้วmheemeesim ซาเวจนายมาทำกับข้าวหน่อยจะดีนะ มาเสิร์ฟอาหารหน่อยเพราะว่าบ้านเรากินกันดุมากเลยทำเป็นแฮมเบอร์เกอร์ slider ก็แล้วกัน ส่วนบราวนี่หน้าที่การงานของเจ้าเป็นเช่นไร เจ้าจะต้องซ้อมดนตรี เพราะฉะนั้นมันนี่เหรอ practice อยู่ไหนวะ อันไหนวะ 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 อุ้ยคนนี้เขาเขียนเพลงขายได้นี่นาคุณผู้ชม เพราะว่าเลเวลเขาก็สูงแล้วนะ มันจะต้องคำสั่งไหนนะ write song นี่ไงต้องเขียนเพลงปะเออไปเขียนเพลงเลยช่วยกันหาเงินเข้าบ้าน ไอ้หนูบ้อหนูทำอาหารช้ามากเลยลูกเดอะmheemeesim เลี้ยงด้วยคุกกี้รูปหัวใจของอาเกอร์บี้ก่อนนะ เออหนูหยิบกินไปโอ้โหหมดอีกคุกกี้ที่ช่วยทำให้อารมณ์เรา flirty ได้บัดดล เดี๋ยวฉันเนี่ยแหละจะเป็นคนล้างจานให้เองอ่ะแฮมเบอร์เกอร์ slider ใส่เข้าไปเคอร์บี้ทำไมหนูไปนอน เขียนเสร็จแล้ว เขียนเร็วจัดหยุดไม่รับสายใครทั้งนั้นฉันไม่รู้ทั้งนั้นว่าใครโทรมาหาฉัน สิ่งที่ฉันรู้ก็คือ ฉันจะทำ aspiration ให้สำเร็จ แล้วมันนับไหมว่าอันเนี้ยเป็น complete โอ้โห ได้หนึ่งเล่มแล้วเนี่ย behind the painting เคอร์บี้ตื่นแล้วเหรอเคอร์บี้มาทำโยคะมา practice โยคะกำลังโฟกัสอยู่นะคะ ค่าการที่แบบว่ามันเลเวลเขาเรียกอะไรขีดมันจะเต็มอ่ะมันจะได้เร็ว Savage ทำไมนายยืนนิ่งอย่างเงี้ย นี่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 คอมพิวเตอร์ว่างแหละ เรียนเชิญมานั่งแล้วก็มา study opponent เอ๊ะสวนของเรามันไม่ออกดอกออกผลมา2วันแล้วนะ มันเกิดอะไรกันขึ้นหรือเปล่านะ แต่มันก็ไม่ต้องมีอะไรทำฉันงงมากเลยช่วยออกดอกออกผลทีสิเคอร์บี้หนูสภาพการดีมากเลยอ่ะ คือ best seller เนี่ยก็ต้องทำ skill wellness ก็ต้องทำเอาอะไรก่อนดีอะ confident แบบนี้เราให้เขามาดูโยคะ routine ก็แล้วกันนะคะ ให้ทำเป็น brain boosting เออแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเขียนหนังสือกันหลังจากอาบน้ำเสร็จเดี๋ยวใครออกมาจากเต็นท์คนนี้ออกมา <laughs> ตัวเน่าไม่ไหวดีนะเอาอาหารมาวางไว้ให้อ่ะไอ้หนูกินก่อนเลยลูกกินเสร็จแล้วเดี๋ยวให้พ่อเขามาที่นี่เอ้าพ่อเขาก็สภาพไม่เหลือหรอเหมือนกัน พ่อเขากินข้าวอยู่อ่ะพ่อกินข้าวก่อนนะ แล้วพ่อก็ฉี่ฉี่เสร็จแล้วเดี๋ยวพ่อมารับลูกกลับบ้าน พาลูกมาอาบน้ำนะคะ <laughs> give bubble bath ให้กับน้องพันชู episode นี้คือเราเขียนนิยายกันแบบว่าระรัวระรัวกันเลยนะ ชื่อนี้ต้องมาค่ะ Our Love is Never Old จากของคุณมันเป็น user ขีด DWCIP3VW1L อ่ะคุณผู้ชมคือเราดูหน้า YouTube ของเราแล้วเป็นชื่อนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ แต่ถ้าจำ member ไม่ผิดเนี่ยนะ เขาจะชื่อคุณชีสาธี <laughs> ถ้าจำผิดขออภัยด้วยนะ Sunrise หนูเป็นยังไงบ้างอะลูกอาบน้ำแล้ว แต่ทีนี้คุณพ่อบาวนี่คะคุณพ่อบาวนี่ต้องช่วยหนูอะไป PP นะลูกหนูจะได้มีเลเวลที่ดีนี่ อันนี้เลย potty train Sunrise ไป เด็กสองคนเป็นอย่างไร เน่าไม่ไหวดูไม่ได้ ส่วนคนนี้เขียวปัด โอ้โห thinking imagination potty นี่นี่นี่มาให้แม่ช่วยสอน potty หน่อย อย่างน้อยโตไปให้เลี้ยงง่ายและเป็นคนดีต่อสังคมก็ยังดี แม่ฮะ สอนผมนั่งปุ๊บปุ๊บปี๊บปี๊บหน่อยสิฮะ ไปคิตตี้พาลูกไปนั่นแหละเลี้ยงลูกกันให้หมดเลย ในส่วนของเคอร์บี้หาเงินเลี้ยงครอบครัวได้วันละ 4-5 พันเลยนะ ตอนนี้เรามีเงินเกือบ 20,000 แล้วว่าคุณผู้ชม แต่ฉันงงแค่ว่าสวนฉันเนี่ยต้นไม้มันไม่ได้หุบลงไป แต่มันไม่ออกดอกออกผลอีกเลย เราก็ลืมไปเลยว่ามันมี lot trade อันนี้คุณผู้ชมที่จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรดีคะให้มาช่วยให้มันแบบว่าดียิ่งขึ้นน่ะเนี่ย home studio เขาก็จะเขียนอะไรได้ดียิ่งขึ้นจะได้ช่วยเขา แล้วก็จะเอาเป็น child play เด็กๆ จะได้โตยิ่งขึ้น เอาเป็น great soil นะ เราจะได้ปลูกพืชปลูกผักได้ขายได้เยอะเออ ลืมไปเลยเรื่อง lot trade ซาเวชนายไปทำงานสายอีกแล้วทำไมซาเวชไม่เคยไปทำงานเองเลยคะเนี่ยซาเวชเร็วๆ มากอดเมียไปทำงานได้โปรด4 โมงแล้ว ไปทำสิโว้ย <laughs> ทำไมอะซาเวช Reset Object Debug Go to Work ไม่ไปด้วยว่ะ ไม่ไปด้วยเออเราจะกดอะไรได้อีกคุณผู้ชม กดไม่ไปจริง <laughs> คอบี้เขียนเสร็จแล้วอ่ะลูก อุ้ยเขียนหนังสือเร็วจ้า แต่ว่าไม่ได้ best seller นะคะบอกแล้วว่ามันเป็นอะไรที่ยากมากเลยนะ กับการที่จะได้ best seller เนี่ย ไม่เป็นไรเราก็จะไป publish หนังสือเล่มนี้กันต่อ การ publish หนังสือเราก็จะได้เงินเข้ามานะคะ ในทุกๆวันเลย ทีนี้หนูรู้สึกยังไงอะลูกตาหนูตาหนูปวดฉี่หนูไปฉี่สิลูก ก่อนนอนก็ทำโยคะซะหน่อยนะ ส่วนซาเวชนี่ก็คือไม่ต้องไปทำงานแล้วค่ะ คิตตี้ก็คือยืนถือลูกไว้เฉยๆเลยค่ะ ถือเขาไว้ทำไมกันลูกง่วงนะคะ คิตตี้ช่วยพาน้องมานอนตรงนี้เออ lead น้อง punch to sleep นั่นแหละซันไลท์หนูจะไปไหนอะลูก หนูจะไปเล่นส้วมไปได้นะลูกนะ หนูลงมาเดี๋ยว mheemeee จะเลี้ยงหนูเองซันไลท์เบอรี่มีแพนเค้กอยู่ในตู้เย็นหนูกินลูกหนูไม่ต้องไปเล่นส้วมหนูมากินแพนเค้ก yeah that's it แล้วก็เก็บเข้าไปซาเวชนายไม่ไปทำงานจริงเหรอวะนายไม่ไปช่วยเราหาเงินหน่อยหรอโอ้ยทำยังไงดีวะเนี่ยกับซาเวชเนี่ยเออโทรไปลาป่วยโทรไปลาป่วยแบบว่า call fake sick นะคะโกหกที่ทำงานว่าผมป่วยนะคะผมก็เลยไปช้า <laughs> โทรไปตอน2 ทุ่มผมป่วยจริงๆครับผมไม่ตื่นจริงๆครับขอโทษด้วยเขาเชื่อปะวะ Sorry to hear that feel better อุ๊ยเขาเชื่อด้วยว่ะไอ้หนูคนนี้บอกให้กินไปแล้วทำไมไม่กินน่ะ เอ้าmheemeee บอกให้หนูกิน มากินสิลูก หนูหิวนี่สไลด์นั่นแหละลูกกินเสร็จแล้วนอนลงไปเลยเคอร์บี้ออกกำลังไปถึงไหนอุ๊ยเลเวลจะเต็มแล้วเคอร์บี้เรามีลุ้นกันนายทำไมตัวเขาบวมๆวะ <laughs> หรือว่าเขาได้ DNA จากคุณแทงมาวะคุณผู้ชม ตัวน้องบวมๆปะคุณผู้ชมว่าน้องเขาเอ๊ะจริง ๆ ถ้าทำโยคะมันจะต้องเพรียวลมมากเลยนะทำไปลูกเสียเงินเข้าบราวนี่กลับบ้านโอเค good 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 บราวนี่สิ่งที่นายต้องทำคือเสิร์ฟอาหารอีกค่ะ เพราะว่าบ้านเราเด็กเยอะมากเราจะเสิร์ฟดินเนอร์ไปเรื่อยๆเลยนะคะทำอะไรได้ก็ทำไปแล้วแต่เลยคิตตี้หนูกำลังเล่นกับลูกอยู่เหรอเดี๋ยวจะฝากคิตตี้เนี่ย Polish Perfection หน่อยเด็กคนนี้ต้องการอะไร หิวใช่ไหมอามา mheemeee เลี้ยงหลานเองนะเลี้ยงไม่ทันกันแล้วนะ มากินแพนเค้กลูกแชมเปญแชมเปญหยิบแพนเค้กกินเออเดี๋ยวเราจะได้เป็นแพนเค้กเวียนนะลูกนะ เราจะได้กินกันอย่างทั่วถึงนะเคอร์บี้เต็มยังวันเนี้ยเลเวลเคอร์บี้เนี่ยโอ้โหอีกสักติ่งตะริงติงติงตะละลิงติงติงมาทำให้มันเสร็จเสร็จได้บ่นั่นแหละโอ้โหคุณผู้ชมเนี่ยแค่เนี้ย max แล้วนะคะ ขอเราทบทวนกฎกติกาของเคอร์บี้เขานิดนึงนะ ที่ต้องทบทวนเนี่ยเพราะว่าเราลืมนะคะ complete postcard collection เราจะขอทุกคนตรงนี้เลยว่าเราจะติ๊กเลยเราจะไม่เก็บตัว rare นะ เพราะว่าเราได้ใบประกาศนียบัตรเราด้วยว่าเราสามารถ collection postcard พวกเนี้ยได้ complete แล้วนะคะ เราก็จะต้อง master writing กับ wellness skill ซึ่งก็ทำได้แล้วติ๊กผ่านแล้วนะคะ ต่อไปเหลือ aspiration complete best selling author เนี่ยจะต้องทำให้ได้แล้วก็ have a well maintained garden ก็ทำได้ตลอดเลยแค่มันไม่โตนะคะ การออกจากงานในตอนวัย adult ก็ทำแล้วเหลือข้อเดียวเท่านั้นแล้วนะ ถ้าเรา publish book เนี่ยเราได้3 bestsellers ที่เราเขียนหนังสือขึ้นมา เราก็จะก้าวข้ามผ่านกับรุ่นนี้ไปแล้วนะคะ วันนี้เราเล่นกันมาอย่างยาวนานแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะจบที่ตรงนี้ในส่วนของการเล่นซิม 7 ตัวนั้น ถ้าmheemeesimพูดรู้เรื่องบ้าง ไม่รู้เรื่องบ้าง ก็ขอความเห็นใจทุกท่านด้วยนะคะ ว่ามันงงมันเยอะมันสุมซวงกันไปหมดเลยบ้านเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะซื้อทันที่เราจะ move ออกจากบ้านหลังนี้ไปหรือเปล่านะในรุ่นสีพีชเนี่ยเอาเป็นว่าเรามาลุ้นไปกับน้องทั้งสองคนเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรอคอยแล้วเป็นกำลังใจให้เสมอมาขอบคุณจริงๆนะคะ You made my day มาก หวังว่าคลิปคุณมีเนี่ยก็จะทำให้ทุกคนมีความสุขเช่นกันนะคะ วันนี้mheemeesimไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบายไปกับตระกูล berry เจอกันใหม่ episode หน้านะคะ วันนี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ